อายุ 18นะคะ
บอกบ้าน
อยู่ม.6 นะคะ ปีหน้าก็จะ สอบเข้ามหาลัยแล้ว เป็นกำลังใจให้พี่สาวเราด้วยนะคะ
98/230ค่ะ เรื่องการเห็นหน้าหรือไหม โอเค
นี่นะคะทุกคนเราก็จะขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ นี่ค่ะก็คือพี่สาวเรา
ถ้าไม่ใช่คนในบ้านนี้ก็คือแลกบัตรเหรอ
เขาก็จะถาม มันไม่เชิงถามอะนะเขาก็จะถามอยู่แล้วบอกว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไป พี่สาวเราก็จะถึงบ้านแล้วนะคะเราก็จะ
แล้วก็อาจจะมีการแลกบัตรเพราะมันจะมีตาปั๊มไง
รีบรีวิวเราก็จะต้องไปส่งพี่สาว
ใช่มันกันคนแบบว่าแบบ
หน้าเราเหมือนไข่
โจรกันนั่นแหละ
ซอยนี้ปะแล้วก็เลี้ยวขวา
มาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปซอย13
นี่ทุกคนคือพี่สาวเรานั่นเองค่
ซอย 13 ซอยอะไรวะ
ต้องไปก่อนต้องไป
ล็อกที่
ะ
ใช่ใช่นู่นอะลงรถคันแดง
9
เป็นไงคะทุกคนพี่สาวเรา
นั่นแหละ
นี่เป็นการรีวิวครั้งแรกเนาะพี่สาวเราก็จะแบบไม่ได้มาออกคลิป
แล้วเราก็ตรงไปเลี้ยวเลย
บ่อยนะคะนานๆทีจะลงคลิปนะ ถ่ายคู่กับพี่สาวก็ถึงบ้านพี่สาวแล้วได้เวลาอำลาแล้วนะคะ
หลังไหน
ใน รังนี้แหละค่ะ เบรก
เอาเลย
หอมหน่อย
ไม่ต้องหอม
ถึงแล้ว
แล้วก็น้องสวัสดีค่ะจันทกุ้ง
จ้า
พี่เคสวัสดีค่ะ
น้องสวัสดีค่ะจันทกุ้งอะไรเนี่ย
จ้า
บ๊ายบายพี่สาวเราก็กลับบ้านเร็ว
แก้มผมลงก่อน ฮัลโหล อยู่ไหนอะ เดี๋ยว
นี่นะคะทุกคนบ๊ายบาย
อยู่บ้านแม่บ๊ายบายค่ะ อยู่บ้านแม่
จ้า
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ส่งพี่สาวแล้วเป็นการ ถ่ายคลิปกับพี่สาวครั้งแรกเนาะเพราะเราไม่เคยเอาพี่สาวลงคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้รีวิวไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกกันก่อนเนาะ พี่สาวทุกคนชื่ออะไรกันบ้างคะอายุเท่าไหร่ นะคะส่วนพี่สาวเรานะ ชื่อว่าพี่เคส หรือเรียกอีกอย่างว่าเคสก็ได้นะคะถ้าเรียกง่ายๆนะแล้วก็ อายุ18อยู่ม
รถ
.6 นะคะ
รถกูจะออก
ปีหน้าก็จะเข้าปริญญาสอบเข้าปริญญาแล้วนะคะคนช่วยเป็นกำลังใจให้พี่สาวเราหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย